สวัสดีค่ะอายุ
มันลื่นมากเลยอะค่ะ
อายุบอกเพื่อนๆก่อนสุดวันนี้อายุอยู่ที่ไหนคะนี่ดูโฮม
ดูโฮม
แหลมฉบังค่ะ
ดูโฮมแบบนั้นค่ะ
ค่ะ
มีตัวที่ท่าด้วยอะค่ะ
อ๋อ อันนี้ก็เป็น เฮ้ อายุลงทางนั้นได้ไหมคะติดกอง มันเป็นสถานที่ขายของเพื่อบ้านนะคะ
เขาอยู่ตรงนี้
เดี๋ยวคุณอาขยับให้แป๊บหนึ่งได้นะ ขอขยับหน่อยนะคะ ไม่ชนแล้วค่ะ โอ้อันนี้มันต้องเป็นปีนลงอะสไลด์ได้เหรอ อยู่ลองเข้าไปดัมเนอร์ไปจัมบนลูกบอลเร็ว อันนี้เป็นโซนขายของเล่นเด็กนะคะ ยองยกขาขึ้นไปสิ ขึ้นไปเลยค่ะ พี่ไม่ว่าหรอกค่ะ ไหนลองจำให้อาดูสิ ลุกขึ้นยืนจำสิลูก ชอบไหมคะอยู่ที่โรงเรียนมีไหมไม่มีใหญ่ขนาดนี้เลย
ใหญ่แต่เล็ก
อันนี้เป็นโซนของเล่นเด็กนะคะ โอ้
ๆเห็นอยู่เลยอ่ะ
หลังจากอายุห่างหายไปหลายเดือนไม่ได้อัปโหลดคลิปใหม่เลยนะคะ เพราะมีเหตุการณ์โควิด
เพราะ ว่าไปโรงเรียนไม่ได้เจอกันนานเลยใช่ไหมคะ
เฉพาะอายุไปโรงเรียนเรียนอย่างเดียวก็เลยไม่ได้อัดคลิปวิดีโอและอาก็ไม่มีคอนเทนต์ใหม่แล้ววันนี้ก็เป็นเรื่องในว่าเรามาเดินดูสินค้าเพื่อบ้าน ก็เลยได้แวะมา 2,900 ราคาไม่ได้เท่าไหร่หรอกพี่แต่ไม่มีที่เก็บค่ะสำหรับบ้าน <laughs> นอกจากพี่จะซื้อไปบริจาคให้สนามหมู่บ้านนะ อายุบนนั้นมีกล้องส่องทางไกลด้วย แต่อายุโตแล้วอายุไม่จำเป็นต้องมี เลโก้ที่บ้านหนูก็มีเนี่ยค่ะ
แต่หนูอยากเล่นก่อนได้ไหมอ่ะ
เล่นให้เล่นตรงนี้ได้ดาดาเดินไปก่อนเลย อายุอยากเล่นเลโก้เหรอคะ โอเคแล้วให้ดาดาเดินดูของเนาะอายุก็นั่งเล่นตรงนี้รอนะ ถามเพื่อนๆสิคิดถึงอายุกันไหมคะ
คิดถึงมากเลยค่ะ
<laughs> ให้ถาม ไม่เจออายุนานหน้าอายุก็เลยเปลี่ยนไปเยอะเพราะอายุโตขึ้นแล้วอายุกำลังจะเลื่อนชั้นเป็นพี่อนุบาลอะไรคะ
สอง
เป็นพี่อนุบาล2แล้วนะคะแต่ตอนนี้โรงเรียนอายุปิดเทอมแล้ว
ใช่ค่ะ แต่ตอนนี้อยู่ที่ ห้าง
ห้างอะไรคะห้างสรรพสินค้าเหรอคะดูโฮมแหลมฉบัง
ดูเฮิมใหญ่ชาวบ้านค่ะ
ใหญ่มากเลยนะคะเพิ่งเปิดใหม่ได้น่าจะได้เปิดได้เกือบเดือนแล้วนะคะทุกคน แต่ว่าอายุกับอาไปเพิ่งเคยมาเพิ่งได้มีโอกาสได้มา อยู่ใกล้ๆบ้านอายุนี่เองขับรถมานิดเดียวก็ถึงแล้วใช่ไหมคะ
โอ้ ไม้ชี้เลยอ่ะ
ก็ทำสูงขนาดนั้นมันก็หล่นสิคะ
แต่หนู บอกไป
คือมันมีหลายโซนมากเลยนะคะมีทั้งวัสดุอุปกรณ์ตกแต่งบ้านของใช้ทั่วไปมีเยอะมากเป็นโกดังเลยอันนี้เพิ่งเริ่มเดินเข้ามาประตูแรกก็ เจอโซนของเล่นเด็กก่อนก็เลยแวะเล่นก่อนใช่ไหมคะโย อายุคะแล้วถ้าไปกับดาดาจะไปเดินซื้อของอะจะทำยังไงอะ
ก็หนูอยากให้ไปมาอยู่เป็นเพื่อนหนูได้ไหม
ไปก็ไม่ได้ไปซื้อของเลยสิคะ
ก็ไปก็ ไป
ไปซื้อของก่อนได้ไหมเราค่อยมาเล่นใหม่ สไลเดอร์เลย ว้าวขึ้นไปอันใหญ่ดีกว่าอายุเราไปกันก่อนได้ไหมแล้วเราค่อยมาใหม่เขากำลังทำงานก่อสร้างเดี๋ยวอุปกรณ์ ตกใส่หัวเรา ลองได้ค่ะลองเอามาขับดู อายุมีเพื่อนมาเล่นแล้วเห็นไหม ลองเข็นไปทางโน้นให้อาดูลองทำซิว่าใช้เป็นไหม แล้วก็ขึ้นไปนั่ง ลองเข็นไปให้สุดเลยไม่เห็นเป็นไรเลย มันเข็นยากไหมคะ <laughs> ไม่รู้ว่าบังคับยังไงเลยอายุก็ต้องเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา เก็บค่ะยกเก็บที่เดิมเก่งมาก
ได้ไหม
<laughs> ก็มันหลอกล่อเด็กให้น่าเล่น <laughs> อุ๊ย
ไปเล่นอันใหญ่ดีกว่า
โอเค
แต่ทุกคนเขาไม่เคยเห็น
ค่ะอายุขึ้นไปเล่นได้นะคะแต่ระวังด้วย มีเพื่อนๆนะคะคุณพ่อ คุณแม่เขาก็มาช้อปปิ้งแล้วก็แวะเล่น โอ้โห ไปเดี๋ยวเราไปเดินโซนอื่นกันต่อเนาะ โอ้โห อันนี้ก็ของเล่นใหม่อายุเหมือนกันใช่ไหมคะเพื่อนเพื่อนเพื่อนๆดูอายุนี่อายุซิงอายุเคยนั่งมาตั้งแต่สมัยตัวเล็กๆ
แต่ตอนนี้ แม่แบบเจ็บขาไม่ได้
ตอนนี้เป็นอะไรแล้ว เป็นตัวโตแล้วเหรอ
เจอแล้ว
ดาดาเขาดูอะไรอยู่คะ
เขาดูแอร์
เขาจะซื้อแอร์ใหม่เหรอ
แค่เขาจะซื้อแอร์ใหม่
ดาดากำลังดูแอร์นะคะ ซื้อแอร์ให้ใหม่ เอากี่ BTU คะดาดา
เขาชื่อหน่อย กดได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้ดูของ LG เหรอ
เว้ย ไปอ่ะไปเรื่องทำไมเนี่ย
อายุจะลุกทำไมอ่ะ
เรื่องทำไมจะเจ็บก่อน
โอ้มันยืนอย่างนั้นอายุก็หัวโป๊กก็สิคะ
ไว้อยากดูนะ เป็นสเก็ตบอร์ด
เออเหมือนสเก็ตบอร์ด
ขาขาวนี่
ใช่แล้วของแคเรียดูยังอ่ะ
อุ้ยมันยกนะ
มีของแคเรียไหมคะ
เรียไม่มีครับพี่จะมีเป็นไดกินนะครับพี่
อ๋อค่ะ
มันสเก็ตอะ
โอ้ย
โอ้โหเยอะมากเลย
อยู่จะซื้อของใช้ในบ้านเหรอคะ ไม่จับสิไปเดินเข้าไปข้างในนู่นนู่นข้างในนั้นสูงมากเลยไปเดินเข้าไปสิ
มันเป็นด่านมันเป็นด่านปลาฉลามค่ะ
ปลาฉลามเราไปวิ่งเข้าไปดูปลาฉลามมาไหม
นี่จะมีฉลามกระโดดนะคะ
โอ้
เฮ้ยอย่าโดนนะคะ กระโดดมานะคะ
Dohome ไม่ได้มีแค่ของแต่งบ้านนะคะ จะมีทุกๆอย่างที่บ้านต้องการใช้เลยค่ะ อายุคะช้าๆหน่อยตามไม่ทันเลยอ่ะ อยู่ตรงนี้มีโซนอาหารปลาด้วย แต่อาหารปลาที่บ้านเรามีแล้วยังไม่หมด มีอาหารอันนั้นอาหารอะไรคะ
อาหารแมว
อันนี้นะคะ
ในอาหารปลาแต่เป็น
เม
แบ็บ
ดใหญ่
เม็ดใหญ่แต่ปลากินไม่หมดอ่ะ
ปลาพี่ทองบ้านเรากินได้ไหมเม็ดใหญ่อย่างเงี้ย
กินได้
โอ้ก็แน่นติดคอพี่ทองตายเลยสิ
ก็ให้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  ก็ ก็ ก็ให้
พี่ทองแบ่งเคี้ยวทีละหน่อยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อค่ะไปค่ะไปทางโน้นดีกว่า
นี่
นั่นหินมันมีจะฝุ่นเลยค่ะยูค่ะไม่จับหรอกไปเดินทางโน้นเลย
นี่มันเป็นด่านมันเป็นด่านมันเป็นด่าน มังคุด
มังคุดเฮ้
มันเป็นแบบมินิเกสาค่ะ
โซนนี้เป็นอะไรคะเนี่ย
ตัวนี้เป็นของน้ำ
พี่ยูอย่าจับเยอะนะคะอายุเพราะว่าเดี๋ยวฝุ่นเต็มเลยไปเดินไปเลยไปเดินกลับไปตรงดัดเดินไปตรงอื่นไปมุมอื่นแล้ว บอกเพื่อนๆตามอายุมาต่อเลยเดินเดินนำไปก่อนสิคะ
นี่ค่ะ ที่เปิด น้ำก็เป็นแบบนี้ค่ะไปกันต่อ
ค่ะไปเลยวิ่งไปเลยไปท่าแบบสเก็ตบอร์ดเลยค่ะ ทำท่าสเก็ตบอร์ดสิ
เอาไปฉันของจริงค่ะ นี่ที่ฉันฉันค่ะไฮล้างไฮล้าง ไฮล้าง นี่คืออะไรเนี่ย ขนมค่ะ
อันนี้มันจะเป็น
เอาไป
อายุไม่รู้จักหรอกแต่มันไม่อร่อยหรอกอายุคะมันเป็นขนมตอนที่ไปกินตอนเด็กๆอ่ะตอนนี้มันไม่อร่อยแล้ว
แต่หนูอยากกินอันนี้ว่ามันน่ากิน
อันนั้นได้ค่ะซื้อได้ถ้าซื้อไปไว้บนรถแล้วอายุจะไม่มีที่นั่งแล้วนะ
ขอกินหน่อยนะ
จะต้องไปกินที่บ้านนะคะต้องจ่ายเงินก่อน
โอเคค่ะแล้วจะเอาอันนี้นะ
ไปใส่รถเข็นอายุไว้
ใช่แล้วครับ
ไปค่ะซื้อเสร็จแล้วเราไปโซนอื่นกันต่อเล ย
Let's go
อายุขึ้นนำไปเลยซิ่งเลย
ส่งให้หน่อยดูแต่ก็
<laughs> ลงไปทำอะไรมีฝุ่นหรือเปล่า
ไม่มีค่ะ นี่ทุกคน
ไปดูซิดาดาเขาทำอะไรนั่นไงเห็นแวบๆเห็นดาดาแวบๆอยู่ข้างหลัง
ว่าตัวนี้คืออะไรอยู่บนหัว
ดอกไม้
ดอกไม้ เห็นไปเลย
ไปตรงอื่นก่อนไหม ไปเลยค่ะ
มันสวยมากเลยค่ะ
อายุจะโดนจานตกแตกไหม
เด็กค่ะ เฮ้ย มันมีมากเลยค่ะ
โต๊ะทานอาหารเหรอคะ
ใช่เอาไว้ไหน ยัง
งาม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 
ว่าไปดูกันไปกัน
โอ้มีม้านั่งด้วยเลย
มานั่ง ไปเจอสิ่งนั้นค่ะ
อย่าเหยียบบนนี้ นี่อ่างอะไรคะ
อ่างใหญ่มากเลยอะค่ะ
อายุลงไม่ได้หรอกมันเจ็บมันเป็นปูน
หนูอยากลองอะ
ลงไม่ได้หรอก
หนูอยากไปดูอันนั้นคืออะไรก็ไม่รู้
มาดูสิ
แต่ว่า อยากบอกว่าเป็นของ
โอ้
อ้าว
อ้าว
เองได้เลยอ่ะ
เปิดเองเหรอไม่เปิดเองเหรอ
สิ
<laughs> ทำไมมันปิดเองอะ เอ้า
อ่ะทำไมเปิดเองเฮ้ย อะไรไม่รู้จัก อะไรแหละ
<laughs>
ไม่ ไม่ใช่นะไม่ใช่นะมันปิดเองได้เลย
อายุกำลังสงสัยว่ามันปิดเองได้ยังไง
ไม่ได้ค่ะ
เอ้าเปิดเองเฉยเลย
ขอเครื่องอีก
อายุเป็นอะไรกับห้องน้ำมากไหมคะ ดาดาไปที่อื่นแล้วเร็วเดี๋ยวหาดาดาไม่เจอ
โอเคค่ะ อาจจะ แล้ว
ไปเร็วอาจจะไปแล้ว
เปิดไม่ได้
ไป แล้วดาดาหนีไปทางไหนแล้วเนี่ย
ไม่รู้ค่ะไม่รู้มันเป็นความแล้วค่ะ เฮ้ยมันไม่ต้องรีบเปิดเองได้อะเฮ้ย อยากบอกว่าให้เปิดนะ
เฮ้ย
เฮ้ย
<laughs>
ไปแล้ว ไปค่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
อย่าเพิ่งอย่าเอามือไปกด เอาใหม่นะอายุไปจะเล่นแล้วนะทุกคนเพื่อนๆดูไปนะคะ ดาดาดูนะเอ้ย อายุสงสัยอยู่พักใหญ่มันเปิด <laughs> เอามือ <laughs> ผีหลอก
นี่ไม่หลอกแน่แหละ
โอมจงเปิด เฮ้ย เอายังไงดี เอา จะบอกสรุปเลยเปิดอย่าขึ้นไปเดี๋ยวมันพัง ไปบายบายเขา
บายบาย อย่าให้รู้นะว่าเปิด
อย่าให้รู้นะว่าเปิดเอง <laughs> เขาไม่ให้ขึ้นไปเหยียบหรอกอายุ ยังข้องใจ เฮ้ย
เฮ้ย
แล้วให้เขาปิดยังไง
เอ๊ะ เฮ้ย
เฮ้ยปิดเปิดเองได้ยังไงเนี่ย
ไม่ เที่ยง
ไปเถอะอายุคะพอแล้วลูก อยู่ไปดูปลานู่น
โอเคค่ะเอาไปกันมาดูตอนนี้กันนะเจ๊ค่ะ
เขาไม่ให้คนขึ้นไปยืนนะไปเร็วๆดาไปแล้วมั้ง
มีกระบองเพชรเหมือนที่บ้านเราเลยอะไปมันเป็นกระบองเพชรจริงหรือเปล่าอ่ะ มันเป็นกระบองเพชรจริงหรือเปล่าอ่ะ
ของปลอมเอาไว้โชว์สวยมากอ่ะ
แต่ถ้าไปกับ
โอ้ย 199 บาทอ่ะน่ารักค่ะอายุ
แพงค่ะแต่แพงมาก
<laughs> แพงมากเหรอหาดาดาไม่เจอแล้ว
ใช่ค่ะ
งานเข้าแล้ว
เข้าแล้ว ไม่เลยแล้วไม่เจอแล้ว
ไปทางโน้นมั้งดาดาอยู่ทางโน้นมั้ง อายุเต้นหน่อย
ไปดูนั่นสิ ต้นไม้ แล้วต้นไม้ ต้นไม้เหมือนที่บ้านเราเลยอ่ะ
อ่ะยืนท่าสวยๆสิ มองอาสิ
พอได้แล้วไป
ไปหาดาดากัน
แต่ไหนอยู่ไหนอ่ะ
ไม่รู้สิอายุเดินนำไปเลยเพื่อนๆตามอายุมาต่อเลยค่ะ
มีใครหนีไปคนหนึ่ง
มีใครหนีอ่ะ คนชื่อดาดาเหรอ
ก็ดาดา
มีครบทุกอย่างเรื่องบ้านเลยนะคะเพื่อนๆเรามาเดินดูได้เลยไปอาจจะไม่ได้ถ่ายทุกมุมนะคะอาจจะไม่ได้เดินหมด เอาอีกแล้วอายุเป็นอะไรกับห้องน้ำมากไหมเนี่ย เฮ้ยเห็นห้องน้ำไม่ได้เลย พอแล้วไม่เล่นแล้วลูกมันอึน่ะ
หนูขอจับนิดนึงไม่ได้หรอคะ
แตะเบาๆนะห้ามมือโดนแรงๆนะคะพังเลยนะ
มันแบบเย็นมากเลยค่ะ
ฟินไหมมันสวยมากเลยใช่ไหม
มากเลยอ่ะตรงนี้มันเป็นไฟอะเป็น
สวยมากเลยนะคะเพื่อนๆอายุบ้านอายุเอาสักอันไหม
ใช่แล้ว
โอ้แต่ดาไม่ซื้อให้หรอกมันแพง
ไม่เห็นนกปลาค่ะ สวยมากแบบสวยมาก
อายุมาดูทางนี้นี่ที่เป็นดอกไม้เลยอ่ะ
ไหน
เนี่ย นี่ข้างหน้านะที่เป็นสีนั่นน่ะโคมไฟดอกไม้อ่ะ
เออใช่เดี๋ยวไปดูค่ะไหน
ไหนเนี่ยเดี๋ยววิ่งมาดูสิ
ข้างใน
โอ้โห
โอ้โหเราเหมือนที่บ้านเราเลย
อย่าไปจับสิเธอเอามือออกอย่าจับเลยนี่อันนี้ใหญ่มากเลย
โอ้ยลองไม้อะคะ
ใหญ่มากนะคะใหญ่มากๆอันนู้นเป็นโคมอันนั้นก็สวย
ทุกคนอยู่ในเตาไฟผิงไฟค่ะ
ผิงไฟอยู่เหรอคะ
แต่ว่ามันร้อนมากเลยล่ะค่ะ
อันนี้
เอาไปก็กินเลย
มาทำอะไรนะ ตดเหรอ อุ้ยอย่าพูดเดี๋ยวมีคนได้ยินเขารู้ว่าอายุตด ไปฝั่งนู้นกันเถอะเมื่อไหร่จะเจอดาดาเนี่ย
เอาไปจ๋า
ไปตามหาดาดาให้เจอกันเร็วเราจะมีภารกิจตามหาดาดาโอเคไหม
โอเคค่ะ ทุกคนไปแล้วค่ะทุกคน ทุกคนเร็วรีบสิคะ ความไฟ สวยมาก
<laughs> ทำไมลิงอย่างเงี้ยเราอ่ะ
ไปดูดอกไม้ดีกว่า เราจะมีภารกิจ ตามหากระดาษเหรอคะ
ใช่มาทางนี้สิ <laughs> ไม่เจอดาดาเลย
ไม่เจอเดดาเดดาเดดาเล่นเจ้าแอบตรงนั้น
นู่นไงเจอแล้วใครเจอก่อนชนะเร็วอาเจอแล้ว เลี้ยวซ้ายเลี้ยวทางนี้เลี้ยวนู่นอาเจอแล้ว
เจอแล้วนะ
นั่นน่ะเดินดุ่มๆอยู่น่ะเรียกสิเรียกเร็ว
ดาดา หาแล้วหาเจอแล้ว
ใครชนะ
น้อง
เย้ อยู่ไปดูดาเดินตามดาดาไปเร็วเดี๋ยวหลงอีก ไปเร็วๆ นู่นที่นอนเด็กเร็วเร็วเร็วดาดาจะสร้างที่นอนเด็กให้อายุหรอ
ใช่ใช่ใช่
อะไรเตียงแค่ 3,000 เหรอเตียงเฉพาะเตียงอย่างเดียว 3,900
แข็งมากเลยนะ
อาโตนั่งทำกันบ้าน
อะไร
เฮ้ยยูไปดูเตียง2ชั้นนี่
มา
นี่
ว้าว
ว้าว
แต่ขึ้นยังไงเนี่ย
โอ้ยหมื่น ได้คนเดียวไง
ข้างบนขึ้นได้ยังไงอ่ะ
เออขึ้นได้ไงอ่ะ ต้องขึ้นนะนี่ไง
บันไดอยู่นี่อายุ
แต่อยู่นี่ใช่ไหม
ของได้
บันไดลิง มันชันเกินไป อายุมันชันเกินค่ะ
ตามข้างล่างก่อน
ถ้ามีที่นอนนี้อายุจะมานอนคนเดียวได้ไหมอ่ะ
ไหนนะให้ไปจะมา
โอ้โห ทำไมต้องให้มานอนด้วยอ่ะ
ถ้าหนูอยากให้ไป
สิ
บ๊ายบายค่ะ
เฮ้ยเพื่อนๆวันนี้อายุขอตัวลาไปก่อนเอาไว้เจออายุใหม่ในโอกาสหน้านะคะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายยังไง
เธอเชื่อมันจะไม่เปิดเอง
ไปดูโถส้วมแล้วบ๊ายบายนะคะเพื่อนๆใครอยากมาดูของที่ดูโฮมก็ ลองมากันได้เลยค่ะที่ดูโฮมสาขาแหลมฉบังค่ะ บ๊ายบายอายุสนุกพอแล้ว